สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะจะรีวิว Toyota Soluna นะคะ รุ่นมุมส้มนะคะ ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท คันนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะทุกคน เครื่อง ห้า เอ ค่ะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหลค่ะ ใช้งานได้สองระบบเลย ก็ตอบโจทย์กันนะคะ สำหรับยุคน้ำมันแพงเนาะ ใช้ได้ทั้งน้ำมันและแก๊ส lpg นะคะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะคะ เลือกใช้กันได้เลย สีสวยนะคะ มีตำหนิบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งานเนาะ รถคันนี้ก็อายุเยอะแล้ว ก็ต้องมีริ้วรอยบ้างนะคะ ถ้าเป็นคนก็ถือว่าต้องผ่านประสบการณ์มาเยอะพอสมควรเนาะ ก็จะมีบ้างนะคะ ริ้วรอย ภาษีกรกฎาคมหกสี่นะคะ เดือนนี้เลยนะคะ กรกฎาคมหกสี่ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถไปดูรถได้ที่หนองจอกมีนบุรีค่ะ มีจัดส่งได้นะคะ คิดตามระยะทาง เจ้าของเขาลงไว้อย่างนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปนะคะ เบอร์โทรเราใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือ การจัดส่งของเขานะคะว่าอย่างไรนะคะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่เจ้าของเขามีนะคะ ทางเราก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ภายในเป็นพวงมาลัยแต่งนะคะ ดูตามภาพเลยนะคะ สภาพเป็นแบบนี้นะคะ ตามรูปเลยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิว Toyota Soluna คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ